สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะคือเรื่อง Passion of a Saint นะครับผม ซึ่งเรื่องย่อคร่าวนะครับ ก็เกี่ยวกับพวกนักโทษในคุกนะครับ ติดเชื้อซอมบี้นะครับผม
อืม
อืม ขนาดเป็นซอมบี้เนี่ยว่าโหดแล้วนะครับ คราวนี้เป็นนักโทษติดอยู่ในคุกนะครับ
อืม
เป็นซอมบี้เนี่ยจะโหดขนาดไหน ก็ลองไปดูกันแล้วกันครับ
ครับ
เรื่องย่อมีแค่นี้แหละครับ
Medical trials.
เป็นการทดลอง
อืม
ทางการแพทย์เอ้ยดี
Are you interested?
คุณสนใจไหม
อืม
สนใจเข้าร่วมการทดลองไหม
I've seen what they do to the trial subjects.
คุกผู้หญิงเหรอ
Give me the chair over that any day.
I had a big vision.
โห
All diseases.
All prisoners get back to your cells. We're in lockdown.
You put your names down for the tests. What do you expect?
อืมเธอสมัครใจมาแล้วอ่ะเธอต้องการอะไรล่ะ
อืม
Who knows what that young man has just endured?
เฮ้ย โอ้โห
I profiled murderers for nine years.
จะอ้วก
You didn't do it.
Does it matter anymore?
May the good Lord grant you the gifts of the Holy Spirit,
อื ม
and may He free you and save you and raise you.
อืม
How do you resign yourself to death?
เหมือนมันจะถ่ายในที่เดียวนะ
You sure the killing isn't human?
ในคุกเนี่ย
They're all human.
Passion of Sin
หมอแน่เลยเมื่อกี้แบบนั่นอะหมอแน่นอน
อืม ตัวอย่างมันไวเกิน แต่ก็เท่าที่ดูนะครับ ผมว่าก็ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ มันดูแบบ คือผมรู้สึกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะถ่ายในสถานที่เดียวอะหลักๆนะคือในคุก อืม แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันจะต้องเป็นคุกผู้หญิง อืม มันจะสื่ออะไรหรือเปล่า แต่แล้วที่ผมเดาๆนะครับ ไอการทดลองนี้เนี่ยมันน่าจะเหมือนกับว่า เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของมนุษย์อะไรเงี้ย ประมาณว่าแบบผู้ที่ผมผมเดานะ ผมเดาว่าเหมือนนางเอก มันก็น่าจะเข้าร่วมโครงการนี้ แต่เหมือนเหมือนมันไม่เป็นไรอ่ะ อืมแต่คนอื่นที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วย
อืม
มันเหมือนกลายเป็นร่างเป็นซอมบี้หมด แล้วเหมือนมันมีช่วงหนึ่งมันพูดประมาณว่าแบบมันเหมือนกับว่า เอ่อผู้ที่รับการเอ่อทดลองแล้วเนี่ย แล้วไม่กลายเป็นซอมบี้มันเหมือนแบบพระเจ้าได้เลือกคุณแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า เออ มันคือมันทดลองเพื่ออะไรเพื่อทางการอาหารหรือเปล่า
อืม
อืม แต่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจมันจะไม่ใช่สาระสำคัญของหนังนะครับ สาระสำคัญของหนังก็คือเสพความมันของซอมบี้นะฮะ
อืม อืม
อืมแล้วนี่เท่าที่ดูเนี่ย มึงมีถ่ายแต่ในแต่ในคุกอ่ะเออแต่ก็ดูดูน่าสะใจดีนะว่าแบบมันมันจะยังไงกันมันจะว่า
เราเราไม่ค่อยอยากดูอ่ะ
ไม่ชอบดูหนังซอมบี้
คือจริงๆก็ชอบนะแต่แค่รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมันหนักไปอ่ะ มันเลือดสาดไปอ่ะ
อืม อืม
เออเหมือนความรู้สึกว่าแบบ เออรับได้ประมาณนึงแต่ว่าถ้าแบบเลือดสาดแบบออกอักนอกอะไรขนาดเนี้ยคือจะอ้วกอ่ะ
อืม
คือถ้ามันแบบคือถ้าหนังจริงมันเยอะมากขนาดนี้นะ
ก็ไม่ไหว
ก็ไม่ไหวเออเพราะรู้สึกว่าแค่ในตัวอย่างเร็วๆเมื่อกี้คือรู้สึกว่าฉากแบบเลือดนองพื้นเลือดเลือดเลือดคือเลือดเยอะมากอ่ะเออแล้วรู้สึกว่าคือถ้ามันเยอะมากไปนี่คือไม่สามารถจริง
แต่ อืม อื
เออ
ม
เครียดอ่ะ
แต่
ไม่รู้ดิ
แต่หนังซอมบี้อ่ะส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนี้นะต้องแบบเออเออ
แต่นี้มันดูแบบมันดูแบบเยอะมันดูแบบกัดเกลื่อนนะไม่รู้ดิหรือเป็นเพราะเป็นเพราะตัวอย่างมันให้ดูแต่แบบฉากพวกเลือดเลือดก็ไม่รู้
อยู่แล้วนะ มันไม่ค่อยมีเส้นเรื่องเปล่า มันเลยรู้สึกว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้คือ
มันเลยโฟกัสในเรื่องฉากแอคชั่นของซอมบี้
เออคืออาจจะมาปูแค่นิดเดียวเกินไปอะว่าแบบเออคุณถูกเลือกให้ทดลองแล้วนะ แล้วไงต่อคือเอาจริงๆหนังซอมบี้อ่ะที่ที่เราดูอ่ะคือก็
อืม
ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องการทดลองป่ะการทดลองมนุษย์อ่ะ
อืม
หรือว่าไง
ก็ใช่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละเพราะไม่งั้นมันจะทำทำไมอ่ะ
เออ ใช่ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันคงไม่มีไอ้ด้วยในตัวอย่างเนี้ยมันคงไม่ได้มีประเด็นอื่นให้เราไปโฟกัสไง
เออ อ่าใช่เป็นไปได้
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่มีแต่แบบ เลือดสาดเลือดสาด
อืมก็เป็นไปได้
เลือดเต็มพื้นอะไรเงี้ยคือมันกลายเป็นว่าเอออย่างที่โอมบอกแหละอาจจะไม่ได้มีเส้นเรื่องให้เราแบบโฟกัสว่าแบบเออมันน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจอะไรเงี้ย
อืมแต่ก็ผมว่าก็อย่างว่านะคีย์หลักของเรื่องนี้ผมว่ามันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องวันดราม่าอะไรมากมายหรอกก็ก็คงแบบอยาก
อืม เอามัน
อยากให้เสพเรื่องความเอามันแล้วก็แบบเหมือนเรามันเป็นประมาณว่าแบบเป็นซอมบี้นักโทษแล้วก็ one location อะไรอย่างเงี้ย
แฮ แฮ
อืม แล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยคิดว่าเป็นไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ครับ
ส่วนคลิปนี้นะผมโอมครับ
ขมเหลาครับบายค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แฮ ซอมบี้
Yourself to death.
Be sure to kill anything that isn't human.
They're all human.